ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมใน คลิปนี้เนาะ จะ ขอทักทายอรุณสวัสดิ์ตอน ช่วง5 โมงแลงเนาะครับเนาะ เวลาก็บ่ได้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ บ่ได้เอาผลงานเพลงมาฝากนะครับ ก็ สิมาเว้ามาจากัน ใน อีสานพื้นบ้านเราเนาะ มื้อนี้ก็สิพาเบิ่งรอบบ้านเนาะว่า บรรยากาศ ทางภาคอีสานนี่เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ อันนี้จะเป็นต้นไม้เนาะ ต้นดอกไม้ ดอกพุดเนาะครับเนาะ ส่วนหน้าบ้านนั่นก็สิเป็นต้นข่าเนาะครับเนาะ อ้าวพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพู้นน่ะ ท้องฟ้า แหล่มาแล้วครับ แล้วก็มีฝนตกมานำครับตอนนี้
หมู่เพื่อนบ่ลืมกันสองข้อความโคลอนพี่แก้วไหมข้อความเสียง0นาฬิกา
แล้วก็มี ฝนตกแดดออกพร้อมเนาะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> โอ้โฮ สุดยอดมากเลยครับเด้อ ตอนนี้ก็อยู่กับ สุนัขครับตอนนี้ อยู่กับหมาน้อยเนาะหมา อันนี้เอาหมาเป็นหมู่ครับเนาะตอนนี้เนาะ โอ้ ฝนตกแล้วครับเด้อทางบึงกาฬครับฝนตกแล้วครับ มื้อนี้ก็เจ็บคอ แหน่จักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่า ใช้คอหลายแหน่จักหน่อยช่วง มาเนาะ มื้อนี้บ่ได้เอา ผลงานเพลงมาฝากจ้อยเนื่องจากว่าเจ็บคอ ก็เลยมาได้เว้ากันนี่ล่ะเนาะ <laughs> มาถ่ายทอด สด แบบ ธรรมชาติอัดคลิปเนาะ แล้วก็ ทางบรรยากาศที่ฝนตกรินปรอยๆอากาศเย็นๆนะครับผม ในเวลาช่วงนี้เนาะ ตอนนี้ก็โอ้ <laughs> ฝนตกรินเย็นสบาย ตกอย่างแรงนะครับ เอาโอเคครับผมก็มาเว้าจาเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ เป็นคลิปสั้นๆในชีวิตประจำวันนะครับเนาะ ก็เอาไว้โอกาสหน้าผมคิดว่าคงสิมีเพลงมาฝากทุกๆท่านนะครับเด้อ เพราะว่าต้องรอแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ถึงบ่ได้เฮ็ดแบบจริงจังก็อยากให้พี่น้องได้ฟังว่ายังรักคนผู้นี้น่ะ ยังรักเสียงเพลงแล้วก็ดนตรีพื้นบ้านอีสานลูกทุ่งหมอลำอยู่นะครับเนาะ ถึงสิเป็นร้องอยู่ในแอป VSing ก็ตามเนาะ หรือว่าสิร้องอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ ก็เต็มใจร้องให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับเด้อ อากาศมื้อนี้เป็นธรรมชาติมากครับมื้อนี้ เอาโอเคครับ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดไปเพียงเท่านี้แล้วครับเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ปุ่มหยุดการ